ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ารอบตัวของเราเต็มไปด้วยสารเคมีอันตรายมากมาย จนยากที่จะหลีกเลี่ยง จริงไหมล่ะคะ แม้สารบางชนิดจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์มากมาย แต่ก็ยังมีอีกหลายชนิดที่สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้ไม่น้อย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์
ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยา ดิฉันนางสาวพินจุรีจำปาหอม
ดิฉันนางสาวสุพิชยาทองแบบ
และดิฉัน นางสาวอรปรีญา บุญทจันทร์
เอะวันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันนะคะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเมืองราชวิทยาคม
หืม พูดถึงห้องปฏิบัติการ เรานึกถึงอะไรกันบ้างคะ
พอพูดถึงห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ต่างๆ เช่นบีเกอร์ หลอดทดลอง ตู้สารเคมีขนาดใหญ่ และกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ทุกคนคิดว่าการทดลองเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมคะ
แต่ตักคิดว่าห้องปฏิบัติการต้องมีแต่สารอันตรายแน่ๆเลย
ก่อนที่เราจะเข้าห้องปฏิบัติการเคมี เราควรเตรียมความพร้อมก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างล่ะ
ก่อนที่เราจะเข้านะคะ เราต้องเตรียมความพร้อม โดยการทำให้ตนเองปลอดภัย ห้องปฏิบัติการปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมปลอดภัยค่ะ
มามา วันนี้เปรี้ยวจะมาแนะนำวิธีการ save ตนเอง มามาตามเปรี้ยวมา การแต่งกายนะคะ หนึ่ง สวมเสื้อกาว สอง สวมแว่นตานิรภัย สาม สวมถุงมือ สี่ รองเท้าความหุ้มส้น ห้า ถ้าเป็นผู้หญิงควรรวบผมให้เรียบร้อย หก การสวมแมสเพื่อป้องกันการสูดดมสารเคมีที่ระเหย และปัจจุบันโควิด สิบเก้า กำลังระบาด สวมครั้งเดียวได้ถึงสองทาง
อย่างนั้นก็ตรงกับสุภาษิตที่ว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หุยสุดยอดจริงๆ
ต่อมาเราควรศึกษาขั้นตอนวิธีการปฏิบัติการทำความเข้าใจก่อนลงมือทำการทดลองค่ะ
ยาเฮ นิ้ว
ขณะทำการทดลองไม่ควรเล่นหรือรบกวนผู้อื่นค่ะ
พอพอพอได้แล้ว อุ๊ยมันมันเป็นสีชมพูแล้วอะมันได้สีแล้วนะเนี่ย กินด้วยไหม เยว
ขณะทำการทดลองไม่ควรรับประทานอาหารหรือนำอาหารเข้ามารับประทานในห้องปฏิบัติการค่ะ
อุ๊ย ไม่มีใครอยู่ลองทำอันนี้เล่นดีกว่า เอ้า
ไม่ควรทำการทดลองเพียงลำพังนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ปล่อยไว้แบบนี้สักพักคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอ้า ผู้ใดมาเห็นไว้แบบนี้วะ ไม่ควรปล่อยให้อุปกรณ์ทำความร้อนทำงานโดยไม่มีผู้ดูแลค่ะ
พอแล้ว
อ่ะ คุณต่อสิ
เอ้า
โอ๊ย
ถ้าสารเคมีสัมผัสร่างกายให้รีบล้างด้วยน้ำเปล่าให้เร็วที่สุด หากเป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำให้นำน้ำสบู่ถูประมาณ สิบ นาทีค่ะ เป็นสีแล้ว
ไหนโอ๊ะ
หากสารเคมีเข้าตาให้ตะแคงตาด้านที่สารเคมีเข้าอยู่ด้านล่าง ล้างตาด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย สิบ นาที แล้วรีบนำส่งแพทย์ ทั้งนี้อย่าลืมแจ้งครูผู้ควบคุมด้วยนะคะ
ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ใครๆก็ใช้ได้ แต่เราควรรู้จักหลักการวิธีใช้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
นอกจากนี้เราต้องรู้ถึงอันตรายของสารเคมีแต่ละประเภทด้วยนะคะ
ยังไงล่ะ
ไปดูกันเลย
หรือที่เรียกกันว่าสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายยังไงล่ะ ซึ่งมีหลายระบบมาก แต่เราจะอธิบายให้ฟังแค่สองระบบนะคะ ซึ่งระบบ จี เอช เอส คือระบบที่จัดกลุ่มสารเคมีติดฉลาก ติดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีนั้นๆ เพื่อระบุความเป็นอันตราย และคุณสมบัติของสาร เช่น สารไวไฟ สารพิษต่อสิ่งแวดล้อม สารกัดกร่อน สารออกซิไดซ์ วัตถุระเบิด
หรือว่าจะเป็นระบบ เอ็น เอฟ พี เอ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในอเมริกาเพื่อแสดงถึงความอันตรายของสารโดยมีสีเป็นเครื่องแสดงความอันตราย และตัวเลข ศูนย์ถึงสี่ จากความอันตรายน้อยไปมาก สีแดงแทนความไวไฟ สีเหลืองแทนความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมี สีน้ำเงินแทนความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สีขาวใช้ใส่ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่เป็นอันตรายด้านอื่น
เอ๊ะ สารเคมีหลังจากที่เราทำการทดลองเสร็จแล้ว เรามีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างล่ะคะทำไมสารเคมีมีหลายประเภทจังเลย
ก่อนที่เราจะกำจัดเราต้องแยกประเภทของของเสียก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดนั่นเองค่ะ
แยกของเสียออกได้เป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง ของเสียจากห้องปฏิบัติการประเภทของแข็ง แบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง ขวดแก้ว ขวดสารเคมีที่ใช้หมดแล้ว ขวดแก้วเปล่าที่เคยบรรจุสารเคมี ทั้งชนิดของแข็งและชนิดของเหลว สอง เครื่องแก้วและขวดแก้วสารเคมีที่แตก เครื่องแก้ว ขวดแก้วที่แตกหักชำรุด หลอดทดลองที่แตกหักชำรุด สาม Toxic Waste สารพิษและสารเคมีอันตราย สารก่อมะเร็ง สี่ ขยะปนเปื้อนสารเคมี ขยะที่ปนเปื้อนสารเคมี หรือบรรจุภัณฑ์ที่ปนเปื้อนสารเคมี ทั้ง สี่ ชนิด สามารถกำจัดโดยการส่งหน่วยงานภายนอกกำจัด และ ห้า Organic Waste ของเสียชนิดของแข็งที่มีจุลินทรีย์ปนเปื้อน หรือมีเชื้อก่อโรคปนเปื้อน การกำจัดสามารถฆ่าเชื้อโดยการ ออโต้คลาฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สิบห้า พี เอส ไอ เจ็ดสิบ นาที ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยวิธีการออโต้คลาฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สิบห้า พี เอส ไอ สามสิบ นาที
สอง ของเสียจากห้องปฏิบัติการประเภทของเหลวแบ่งออกเป็น สิบเจ็ด ประเภทดังนี้ หนึ่ง แอล ศูนย์ หนึ่ง ของเสียที่เป็นกรด เช่น กรดซัลฟูริก กรดไนตริก กรดไฮโดรคลอริก ของเสียจากการทดลอง บี โอ ดี และ ดี โอ สอง แอล ศูนย์ สอง ของเสียที่เป็นเบส เช่น แอมโมเนียม คาร์บอเนต ไฮดรอกไซด์ สาม แอล ศูนย์ สาม ของเสียที่เป็นเกลือ เช่น โซเดียมคลอไรด์ แอมโมเนียมไนเตรต ซึ่งมีค่าของเกลือเกินมาตรฐานน้ำทิ้งอุตสาหกรรม สี่ แอล ศูนย์ สี่ ของเสียที่ประกอบด้วยฟอสฟอรัสฟลูออไรด์ เช่น กรดไฮโดรฟลูออริก สารประกอบฟลูออไรด์ ซิลิคอนฟลูออไรด์ ห้า แอล ศูนย์ ห้า ของเสียที่ประกอบด้วยไซยาไนด์ อนินทรีย์ เช่น โซเดียมไซยาไนด์ หก แอล ศูนย์ หก ของเสียที่ประกอบด้วยโครเมียม เช่น กรดโบรมิก จากการวิเคราะห์หาคลอไรด์ เจ็ด แอล ศูนย์ เจ็ด ของเสียที่เป็นสารประกอบอินทรีย์และอนินทรีย์ เช่น เมอร์คิวรีคลอไรด์ ของเสียจากการวิเคราะห์ ซี โอ ดี อัลคิลเมอร์คิว แปด แอล ศูนย์ แปด ของเสียที่เป็นสารอาร์เซนิก เช่น อาร์เซนิกออกไซด์ อาร์เซนิกคลอไรด์ เก้า แอล ศูนย์ เก้า ของเสียที่เป็นไอออนของโลหะหนักอื่นๆ ตัวอย่างเช่น แบเรียม แคลเมียม สิบ แอล หนึ่งศูนย์ ของเสียประเภท oxidizing agents เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เปอร์แมงกานีส ไฮโปคลอไรด์ สิบเอ็ด แอล หนึ่งหนึ่ง ของเสียประเภท reducing agent เช่น กรดซัลฟิวรัส กรดไอโอซัลฟูริก และอื่นๆ สิบสอง แอล หนึ่งสอง ของเสียที่สามารถเผาไหม้ได้ ตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ เอสเทอร์ อัลดีไฮด์ คีโตน กรดอินทรีย์ อื่นๆ สิบสาม แอล หนึ่งสาม ของเสียที่เป็นน้ำมัน เช่น กรดไซมัน น้ำมันพืช และสัตว์น้ำมัน นิโตรเลียม และอื่นๆ สิบสี่ แอล หนึ่งสี่ ของเสียที่เป็นสารฮาโลเจน เช่น คาร์บอนเตตราคลอไรด์ กรดโรเบนซิน คลอโรเอทิลีน และอื่นๆ สิบห้า แอล หนึ่งห้า ของเสียที่เป็นของเหลวอินทรีย์ที่ประกอบด้วยน้ำ ตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ผสมน้ำ ฟีนอลผสมน้ำ เป็นต้นค่ะ สิบหก แอล หนึ่งหก ของเสียที่เป็นสารไวไฟ เช่น อะซิโตน เฮกเซน ไดเอทิลอีเทอร์ เป็นต้นค่ะ สิบเจ็ด แอล หนึ่งเจ็ด ของเสียที่เป็นสารระเบิดได้ เช่น พวกไนเตรต ไนตรามีน คลอเรต เป็นต้นค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมาสามารถกำจัดได้โดยส่งบริษัทรับกำจัด
และ สาม ประเภทของของเสียพิเศษ ของเสียที่เป็นกัมมันตรังสี เช่น เอส สามสิบห้า การกำจัดนะคะ ส่งบริษัทรับกำจัด สอง ของเสียที่มีจุลินทรีย์ การบำบัดนะคะ ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยวิธี ออโต้คลาส สาม ของเสียที่เป็นสัตว์ทดลอง กุ้งหอยปูปลา การกำจัดนะคะ ฝังกลบ และ สี่ ของเสีย อี ที บี อาร์ การกำจัดนะคะ จัดเก็บในถังเก็บของเสียพิเศษและส่งกำจัดค่ะ และนำไปบำบัดของเสียเพื่อประโยชน์ในการบำบัดของเสียแต่ละชนิด โดยของเสียแต่ละประเภทควรมีป้ายกำกับของเสียให้ชัดเจน เช่น ชื่อห้องปฏิบัติการ ปริมาณของเสีย สถานที่ วันที่เริ่มบรรจุของเสีย เบอร์ติดต่อ วันหยุดบรรจุของเสีย ส่วนประกอบของเสีย เป็นต้นค่ะ เมื่อเรากำจัดแยกของเสียเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาบำบัดของเสีย ซึ่งเราสามารถบำบัดได้โดยจำแนกของเสีย อันตรายออกเป็นสี่กลุ่ม ดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ของเสียที่สามารถกำจัดได้เอง คือ ของเสียที่สามารถทิ้งได้เลย เช่น เกลือของโลหะที่ไม่เป็นพิษ และไม่มีแอนไอออนที่เป็นพิษหรือมีอันตรายต่ออย่างอื่น สอง ของเสียที่ควรบำบัดก่อนทิ้ง หรือนำส่งเป็นของอันตราย ควรทำในปริมาณน้อยๆ และให้แต่ละห้องปฏิบัติการจัดการกันเอง ได้แก่
สาม ของเสียอันตรายที่ควรส่งกำจัด รายการของเสียที่ต้องรวบรวมเพื่อรอกำจัดดังแผนผังข้างบนเลยค่ะ และ สี่ ของเสียกลุ่มพิเศษ คือของเสียที่ห้ามไปรวมกับเวสประเภทอื่นๆ ยกเว้นเมื่อผ่านการบำบัดเบื้องต้นโดยมีผู้เชี่ยวชาญ และต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจนเมื่อนำส่ง เมื่อแต่ละห้องปฏิบัติการทำการจำแนกประเภทของเสียอันตรายที่ควรส่งบำบัดได้แล้ว จึงจะทำการติดต่อเพื่อนัดเวลาการเก็บของเสียอันตราย เพื่อนำส่งบำบัดต่อไป
ทางที่ดี เราควรลดปริมาณก่อนส่งกำจัด ห้องปฏิบัติการควรมีแนวทางในการลดปริมาณของเสียอันตราย ที่ไม่สามารถกำจัดได้เอง ก่อนส่งบริษัทรับกำจัด เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการกำจัด โดยการระเหย หรือการตกตะกอนเพื่อแยกโลหะหนักออกมาก่อน
หรืออีกทางเลือกคือการทดลองแบบย่อส่วน เป็นสารใช้ปริมาณสารน้อย ใช้เวลาสั้น ลดภาวะในการกำจัดของเสีย อีกทั้งยังสามารถทำการทดลองได้จริง การทดลองแบบย่อส่วน ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ
เป็นวิธีการที่น่าสนใจเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้เราทั้งสามคนในการเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
และท้ายสุดขอความร่วมมือจากทุกท่าน ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงในการเผยแพร่ความรู้ข้อปฏิบัติการการใช้ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เพื่อเป็นการลดการสูญเสียหรือความอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
เราเชื่อว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะช่วยสร้างความปลอดภัยในการเข้าห้องปฏิบัติการของทุกท่าน ไม่มากก็น้อย และอยากจะฝากทุกท่านว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนทุกขั้นตอนในการทำงาน วันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณค่ะ